ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งการตื่นรู้ช่องที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณไปด้วยกันวันนี้เรามาเรียนรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆถึงอยากเริ่มชีวิตใหม่ ก่อนอื่นถามคุณก่อนเลยว่า คุณเคยรู้สึกไหมว่าอยู่ดีๆก็ไม่อยากเป็นคนเดิมอีกแล้ว เหมือนชีวิตที่เคยเดินเคยทนเคยยอมมันไม่ใช่บ้านของหัวใจคุณอีกต่อไป คุณรู้สึกอยากทิ้งทุกอย่างอยากเริ่มใหม่อยากกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริง แม้ไม่มีเหตุการณ์ใหญ่ไม่มีใครทำอะไรไม่มีปัญหาเฉพาะหน้า แต่ข้างในกลับเรียกดังมากว่าพอแล้วฉันอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความเบื่อไม่ใช่ความสับสนไม่ใช่ความอยากหนี มันคือรหัสลึกของจิตที่กำลังทำงาน คือสัญญาณว่าคุณกำลังสั่นไหวอยู่ตรงประตูของการเปลี่ยนระดับชีวิตครั้งใหญ่ และนี่คือสาเหตุในระดับพลังงานจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณ ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้อย่างเฉียบพลันและทรงพลัง เพราะพลังงานเก่าในตัวคุณหมดอายุของมันแล้ว เมื่อพลังงานเดิมใช้ไม่ได้อีกต่อไป ชีวิตมนุษย์ไม่ได้เดินไปเรื่อยๆแบบเส้นตรง มันเดินเป็นรอบพลังงาน เหมือนฤดูกาลที่ผลัดใบ เหมือนคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งแล้วถอยกลับ เหมือนลมหายใจเข้าออก มีจังหวะที่จิตต้องเปลี่ยนรอบพลังงานแบบอัตโนมัติ และคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า ไม่อยากเป็นคนเดิมอีกต่อไป ไม่อยากใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่อยากอยู่ในพื้นที่เดิม ไม่อยากทนสิ่งที่เคยทน ไม่อยากเล่นบทบาทเดิมของตัวเอง เพราะพลังงานเก่าไม่สามารถพาคุณไปสู่บทถัดไปของชีวิตได้แล้ว มันเหมือนเสื้อผ้าที่คับเกินไป ไม่ใช่ว่าเสื้อผิด แต่เพราะคุณเติบโตขึ้น ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่คนจำนวนมากรู้สึกว่า เบื่อชีวิตเดิมแบบไม่มีเหตุผล ความสุขแบบเดิมไม่ทำให้มีความสุขเหมือนเมื่อก่อน คนบางคนที่เคยคุยกันรู้เรื่องเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง งานบางอย่างที่เคยทำได้ดีเริ่มรู้สึกอึดอัด ความสัมพันธ์บางแบบที่เคยทนได้ตอนนี้ทนไม่ได้ เพราะคลื่นพลังงานของคุณไม่สอดคล้องกับพื้นที่เก่าอีกแล้ว นี่คือสัญญาณว่า ระบบพลังงานเก่าของคุณถึงจุดสิ้นสุดวงรอบ และวงรอบใหม่กำลังเริ่มขึ้น คุณไม่ได้พัง คุณกำลังเปลี่ยนรอบ และการอยากเริ่มชีวิตใหม่คือรหัสแรกของการเกิดใหม่ทางจิต เมื่อรหัสกำเนิดของคุณเริ่มทำงานอีกครั้ง ในจักรวาลพลังงานทุกดวงจิตมีรหัสต้นกำเนิด เป็นเหมือนโครงสร้างความจริงที่บันทึกไว้ก่อนคุณเกิด คล้ายก้อนข้อมูลที่ประกอบด้วย เส้นทางที่คุณจะมาเรียนรู้ เวอร์ชันที่คุณต้องเติบโตไปให้ถึง คนที่ต้องพบ โหมดการตื่นรู้ที่ต้องเปิด พลังงานที่คุณต้องปลดล็อก รหัสนี้จะไม่ทำงานตลอดเวลา แต่จะปลุกตัวเองขึ้นเฉพาะตอนที่คุณพร้อมจะข้ามระดับ ช่วงที่รหัสกำเนิดของดวงจิตทำงาน คุณจะรู้สึกว่า อยู่ที่เดิมไม่ได้อีกแล้ว เหมือนชีวิตมีอะไรบางอย่างเรียก ความรู้สึกอยากเริ่มใหม่มาแรงมาก ความจำเป็นต้องย้ายเส้นพลังงานเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุผล ตัวตนเดิมเริ่มสลายตัว คุณจะรู้สึกว่าจิตกำลังเคลื่อนออกจากตัวคุณคนเดิม และเตรียมสวมร่างพลังงานใหม่ที่สอดคล้องกับรหัสกำเนิดของดวงจิตมากกว่า เพราะรหัสกำเนิดเป็นเหมือนแม่แบบที่คุณต้องกลับไปเชื่อม ถ้าคุณอยู่ผิดเส้นทางนานเกินไป ระบบจะบังคับให้คุณรีเซ็ต ดังนั้นความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ คือสัญญาณว่ารหัสกำเนิดของคุณกำลังกลับมาทวงเส้นทางที่แท้จริงของวิญญาณ เมื่อจิตใต้สำนึกกำลังปลุกตัวตนใหม่ขึ้นมา การเกิดใหม่ในระดับลึกของจิต จิตใต้สำนึกของมนุษย์เหมือนรากของโปรแกรมชีวิต มันรู้เส้นทางก่อนที่คุณจะรู้เสียอีก มันมักส่งสัญญาณออกมาก่อนผ่านความรู้สึกเช่น ความรู้สึกอยากหายไปจากทุกอย่าง ความรู้สึกอยากปล่อยทิ้งทุกอย่าง ความรู้สึกอยากอยู่นิ่งๆ ความรู้สึกอยากตัดวงจรเก่า ความรู้สึกอยากถอนตัวออกจากคนบางคน ความรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่ทั้งชีวิต ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อารมณ์ แต่คือคำสั่งจากจิตลึกที่สุดที่กำลังเรียกคุณกลับบ้านของตัวเอง เพราะจิตใต้สำนึกมีหน้าที่ปกป้องเส้นทางที่แท้จริงของคุณ ถ้าคุณอยู่ผิดเส้นทางนานเกินไป หรืออยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่ของคุณแล้ว หรืออยู่ในชีวิตที่ไม่ตรงกับตัวตนระดับวิญญาณของคุณ จิตใต้สำนึกจะเริ่มกดปุ่มเตือน และสัญญาณที่ชัดที่สุดคือ ความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ ทั้งที่ภายนอกไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นเหมือนเสียงที่บอกว่า พอแล้ว เส้นทางนี้จบภารกิจแล้ว คุณต้องย้ายขึ้นไปอีกระดับ พื้นที่นี้ไม่ใช่ความถี่ที่คุ้นเคยของคุณอีกแล้ว ช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบแปลกมากคือ เหมือนตัวเองไม่ใช่คนเดิม เหมือนตัวตนจริงกำลังลุกขึ้นมา เหมือนไม่อยากโกหกตัวเองอีกต่อไป เหมือนต้องการความจริงแท้ของชีวิต เหมือนอยากมีชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจมากที่สุด นี่ไม่ใช่ความเบื่อ แต่คือกระบวนการปลุกตัวตนใหม่ เมื่อจิตใต้สำนึกเริ่มทำงาน โลกภายนอกจะเริ่มเปลี่ยนตามในอีกไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนถัดไป และเมื่อโหมดการเล่นเกมชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยน จักรวาลเปรียบเสมือนเกม และชีวิตมนุษย์ก็เปรียบเสมือนอวตาร หลายครั้งเมื่อคุณผ่านบทเรียนเดิมมาจนถึงสุดทาง ระบบจักรวาลจะปิดฉากบทเก่า ปิดตัวละครบางตัวจากชีวิต ปิดความหมายเดิมๆ ปิดแรงดึงดูดของสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป และจะเริ่มเปิดฉากใหม่ คุณจะรู้สึกว่า เหมือนโลกลอยห่างออกจากคุณ เหมือนตัวเองไม่ใช่คนเดิม เหมือนบทเดิมไม่มีพลังพอจะดึงคุณกลับไป เหมือนข้างในกำลังเรียกให้ย้ายจักรวาล เหมือนคุณถูกดึงไปยังเวอร์ชั่นใหม่ที่ยังไม่รู้หน้าตา เหตุผลที่อยู่ดีๆอยากเริ่มชีวิตใหม่ เพราะระบบเมทริกซ์ของเส้นทางชีวิตกำลังย้ายคุณไปเล่นในระดับที่สูงขึ้น และชั้นใหม่ต้องการตัวคุณเวอร์ชั่นใหม่ ช่วงเปลี่ยนฉากนี้ ชีวิตเดิมจะรู้สึกแบนและไม่มีตัวตน ไม่ใช่เพราะคุณหมดไฟ แต่เพราะไฟของเวทีใหม่กำลังรอให้คุณเหยียบขึ้นไป เมื่อคลื่นพลังงานของคุณกำลังถูกอัปเกรดขึ้นอย่างเงียบๆคลื่นกำลังย้ายระดับ เวลาคลื่นพลังงานในตัวคุณเปลี่ยน ชีวิตทั้งระบบจะสั่นสะเทือน นี่คือเหตุผลที่หลายคนจู่ๆรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่โดยไม่รู้ที่มา ในระดับพลังงานมันเกิดจาก เส้นพลังงานเดิมถูกเคลียร์ออก คลื่นความถี่ใหม่กำลังเข้ามาแทน สนามพลังของคุณกำลังย้ายไปอยู่ระดับสูงกว่า ตัวตนเดิมกำลังหายไปทีละนิด ตัวตนใหม่กำลังหลอมรวมเข้ามา พลังงานใหม่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ตรงกับคลื่น ไม่อยากยอมรับความไม่เคารพตัวเอง ไม่อยากทำงานที่ไม่ตรงกับเส้นทาง ไม่อยากทนสถานการณ์ที่คุณโตเกินกว่าจะอยู่ในนั้น ไม่อยากอยู่ในพลังงานต่ำๆของใครอีก เพราะพลังงานใหม่ต้องการพื้นที่ใหม่ให้มันเติบโต และช่วงนี้คุณอาจจะมีอาการแบบนี้ เหนื่อยง่าย อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากคุยกับใคร อยากหลบมุม อยากเปลี่ยนทุกอย่าง อยากจัดบ้านใหม่ อยากย้ายงาน อยากเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของตัวเอง นี่คืออาการของการอัปเกรดพลังงาน พลังงานใหม่กำลังผลักคุณเข้าเส้นทางที่เหมาะสม และผลักคุณออกจากทุกอย่างที่ไม่ใช่ความจริงของคุณ แต่ความรู้สึกแรกของมันก็คือ อยากเริ่มชีวิตใหม่ตั้งแต่ศูนย์ และเมื่อจิตต้นกำเนิดกำลังเรียกกลับ ในระดับรหัสกำเนิดของดวงจิต จิตไม่ได้เติบโตจากประสบการณ์ภายนอก แต่เติบโตจากการระลึกกลับว่าตัวเองเป็นใครในระดับจักรวาล คุณอาจรู้สึกว่า เหมือนชีวิตที่กำลังอยู่ไม่ใช่บ้าน เหมือนหัวใจต้องการสิ่งที่แท้จริงกว่านี้ เหมือนคุณไม่ได้ใช้ศักยภาพที่แท้จริง เหมือนถูกดึงไปสู่เส้นทางใหม่ที่ยังมองไม่เห็น เหมือนกำลังจะถูกเรียกไปทำภารกิจบางอย่าง นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการระลึกถึงดวงวิญญาณ คือจิตกำลังฟื้นความทรงจำในระดับพลังงานว่า ชีวิตนี้เราต้องไปถึงจุดไหนกันแน่ ช่วงระลึกถึงดวงวิญญาณจะทำให้ความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ชัดมาก เพราะรหัสเดิมหมดภารกิจแล้ว และรหัสใหม่กำลังเปิดใช้งาน มันไม่ใช่ความเบื่อ มันคือเสียงกระซิบของวิญญาณว่า ได้เวลาเดินกลับเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงแล้ว เมื่อมีเส้นทางใหม่กำลังดึงคุณอย่างแรงแต่คุณยังไม่รู้ตัว เส้นเวลาใหม่กำลังเรียก ในทางจิตวิญญาณ เรามีเส้นทางชีวิตหลายเส้น และแต่ละเส้นมีพลังดึงดูดของมันเอง เหมือนแม่เหล็กที่เห็นไม่ชัดแต่รู้สึกได้ เมื่อเส้นทางใหม่กำลังจะเริ่ม คุณจะรู้สึกแบบนี้ เหมือนถูกผลักออกจากที่เดิม เหมือนพื้นที่เดิมหมดหน้าที่ของมันแล้ว เหมือนบทบาทเดิมกำลังจะปิดฉาก เหมือนมีบางอย่างที่ใหญ่กว่าเรียกอยู่ห่างๆ เหมือนใจไปไกลกว่าตัว เหมือนตัวเองกำลังจะย้ายจักรวาล แม้ชีวิตภายนอกจะยังเหมือนเดิม แต่ข้างในคุณเริ่มย้ายออกไปแล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เบื่อสิ่งที่เคยทุ่มเท เบื่อสิ่งที่เคยอยากได้ เบื่อบทบาทที่เคยทำ เบื่อคนที่เคยสนิท เบื่อวงจรเดิมที่ไม่พัฒนา เบื่อทุกอย่างที่ไม่ใช่ของจริง เพราะคุณกำลังถูกดึงเข้าหาเส้นทางใหม่ ที่ตรงกับพลังงานปัจจุบันมากกว่า ไม่ใช่คุณอยากเริ่มชีวิตใหม่ แต่คือเส้นทางใหม่อยากให้คุณมาเริ่ม เมื่อเส้นทางชีวิตเก่ากำลังถูกสลายเพื่อเปิดเส้นทางใหม่ ทุกคนมีหลายเส้นเวลาชีวิต แต่จะมีหนึ่งเส้นที่เรียกว่าเส้นกำเนิด คือเส้นที่สอดคล้องกับรหัสกำเนิดของดวงจิตมากที่สุด เมื่อถึงจุดหนึ่ง ถ้าคุณหลุดออกจากเส้นนี้เพราะ การตามใจสังคม การตามความคาดหวังของคนอื่น การพยายามเข้ากับพื้นที่ที่ไม่ใช่ของคุณ การยอมลดตัวตนเพื่อความสัมพันธ์ การทำงานผิดเส้นทางเพื่อความมั่นคงชั่วคราว จักรวาลจะเริ่มบีบพื้นที่เดิมให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกอึดอัดแบบไม่มีเหตุผล จนในที่สุดคุณอยากปล่อยทุกอย่างแล้วเริ่มใหม่ เพราะเส้นเวลาเดิมกำลังถูกปิด เพื่อบังคับให้คุณกลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องกว่า นี่คือช่วงที่คุณจะรู้สึกว่า ถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้เหมือนจะตายข้างใน ถ้าอยู่ที่เดิมอีกนิดเดียวจะพังทั้งระบบ ถ้าไม่ออกจากบางคนบางงานบางพื้นที่จะไม่รอด ถ้าไม่เริ่มใหม่จะหมดความหมายของการมีชีวิต ทั้งหมดนี้คืออาการของ ความจริงเก่าถูกพับเก็บเพื่อต้อนคุณเข้าสู่ความจริงใหม่ ความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่จึงไม่ใช่ความอยากเฉยๆ แต่เป็นแรงผลักจากจักรวาลให้คุณหันกลับเข้าสู่เส้นเวลาที่ถูกต้อง เพราะระดับวิญญาณของคุณกำลังย้ายขึ้นอีกขั้น กระบวนการขยับชั้นของจิต นี่คือคำตอบที่ลึกที่สุด คนมักรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ ตอนที่วิญญาณกำลังขยับไปสู่ระดับที่สูงกว่า มันคือการตื่นรู้แบบเงียบๆ ไม่ใช่การตื่นรู้แบบธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนชั้นความถี่ของวิญญาณ และมันจะมีอาการดังนี้ ความคิดเก่าไม่ทำงาน เป้าหมายเก่าไม่ดึงดูด ความสัมพันธ์เก่าไม่สั่นคลอง เรื่องเดิมๆที่เคยยอมตอนนี้ยอมไม่ได้ สิ่งที่เคยยึดตอนนี้ปล่อยง่ายมาก ความสุขแบบเดิมไม่พออีกแล้ว เริ่มอยากเป็นตัวเองที่แท้จริง เริ่มอยากใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณมากขึ้น เพราะชั้นความถี่ใหม่ต้องการตัวคุณเวอร์ชั่นที่สูงกว่า และเพื่อเข้าสู่เวอร์ชั่นนั้น ชีวิตเดิมต้องพังออกก่อนเสมอ ดังนั้นความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ คือการที่จิตกำลังเตรียมถอดร่างเก่า เพื่อให้วิญญาณได้ใช้ร่างพลังงานใหม่ที่สูงกว่า มันคือการเกิดใหม่แบบไม่ต้องตาย คือการสลัดคลื่นเก่าทิ้ง เพื่ออัปโหลดคลื่นใหม่เข้าสู่ชีวิต เมื่อจิตกำลังเตรียมข้ามภพพลังงาน นี่คือระดับลึกที่สุดของรหัสกำเนิด และเป็นคำอธิบายที่คนส่วนน้อยในโลกจะเข้าใจจนกว่าจะรู้สึกมันจริงๆ มนุษย์ไม่ได้มีเพียงภพกายภาพ แต่มีภพพลังงานที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้น เวลาจิตพัฒนาเราจะข้ามชั้นพลังงานคล้ายการย้ายมิติจิต ตอนที่กำลังจะข้ามภพ จะเกิด3สัญญาณสำคัญ 1. ความรู้สึกตัดขาดจากตัวตนเดิม รู้สึกเหมือนคนเดิมกำลังตายไป เหมือนตัวเองกำลังย้ายออกจากเวอร์ชั่นเก่า เหมือนชีวิตเดิมเลือนลางจนจับต้องไม่ได้ 2. ความรู้สึกอยากรีเซ็ตชีวิตแบบแรงมาก อยากเริ่มใหม่เริ่มนับศูนย์ อยากทิ้งของเก่า อยากออกจากพื้นที่เดิม อยากกลับสู่ความว่าง นี่เป็นสัญญาณว่าภพของตัวตนเก่าถูกปิด 3. ความรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังจะเริ่มบทใหม่ที่เวอร์ชั่นใหญ่ขึ้น แม้ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่รู้สึกได้ว่ามันใหญ่กว่าเดิมมาก นี่คือการเตรียมตัวเพื่อข้ามชั้นพลังงาน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ระดับรหัสกำเนิดของดวงจิตโดยตรง เพราะเมื่อจิตจะข้ามภพ มันต้องปล่อยทุกอย่างในภพเก่าให้หมด เพื่อให้มีพื้นที่ว่างรับพลังงานใหม่เข้ามา ความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ จึงเป็นสัญญาณเตรียมตัวสำหรับการ ข้ามภพพลังงานของวิญญาณ ถ้าเป็นในระดับ Akashic Density Shift คือระดับบันทึกกรรมมิติข้อมูลเส้นเวลาจักรวาล ทำไมจู่ๆถึงรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ 1. เพราะชั้นข้อมูลอาคาชิกของคุณกำลังเปลี่ยนความหนาแน่น ในระดับ Akashic Record คือบันทึกข้อมูลทางพลังงานที่ไม่ใช่กายภาพ ที่เก็บความรู้และประวัติของทุกสิ่งในจักรวาลไว้ หรือที่เคยได้ยินว่าบันทึกนภาหรือห้องสมุดแห่งจิตวิญญาณ ชีวิตของคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นชั้นข้อมูลที่ซ้อนทับอยู่หลายชั้น เหมือนหนังสือหลายเล่มของชีวิตหลายภพชาติ ถูกวางทับกันในมิติพลังงานเดียวกัน เมื่อชีวิตคุณพัฒนาไปถึงจุดหนึ่ง ข้อมูลระดับเก่าที่เคยควบคุมชีวิตคุณจะ เสื่อมอำนาจ หมดรอบ ปลดล็อกตัวเอง หลุดออกจากโครงสร้างจิต ทำให้ความหนาแน่นเก่าเริ่มสลายตัว เมื่อความหนาแน่นเก่าถูกปลด คุณจะรู้สึกว่า ไม่ทนอะไรที่เคยทนได้อีกแล้ว ไม่อยากอยู่ในพื้นที่เดิม ไม่อยากเล่นบทเดิม ไม่อยากทำงานที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไม่อยากผูกพันกับคนที่ถ่วงพลัง เพราะข้อมูลชั้นเก่าที่เคยเป็นพื้นหลังชีวิต กำลังถูกลบออกจากระบบจิตโดยอัตโนมัติ การอยากเริ่มชีวิตใหม่ จึงเป็นอาการของการสลายความหนาแน่นเก่าทั้งชุด คุณกำลังปล่อยหนังสือทั้งเล่มของชีวิตเก่า เพื่อเตรียมพื้นที่ให้เล่มใหม่เข้ามา 2. เพราะคุณกำลังปิดบทเรียนที่มากับกรรมชั้นต่ำ ใน Akashic Record มีข้อมูลกรรมหลายระดับ แต่ละระดับมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน กรรมความหนาแน่นต่ำคือ บทเรียนการทน บทเรียนการเจ็บปวด บทเรียนการสูญเสีย บทเรียนความไม่พอ บทเรียนความกลัว บทเรียนความรู้สึกด้อยค่า บทเรียนการถูกกดทับ บทเรียนการฝืนตัวตน เมื่อคุณเรียนรู้บทเหล่านี้จนถึงจุดสูงสุด อาคาชิกจะทำการ ปิดแฟ้มข้อมูลกรรมเล่มนั้น ถอนสิทธิ์ของคลื่นพลังงานเก่าที่ควบคุมคุณ ปิดความถี่ที่ทำให้คุณวนลูปเดิม ปิดความผูกพันเก่าที่เคยดึงรั้งคุณไว้ ปิดเหตุการณ์ที่เคยต้องเจอซ้ำๆ และผลที่เกิดขึ้นคือ จิตจะผลักคุณออกจากชีวิตเดิมทันที คุณจะรู้สึกแบบนี้ อยากตัดวงจร อยากย้ายออก อยากหายไป อยากล้างหน้าเส้นเวลา อยากเริ่มใหม่แบบไม่เหลืออะไรจากเดิม เพราะกรรมชั้นต่ำถูกเคลียร์ออกแล้ว และจิตกำลังถูกเตรียมให้เข้าสู่กรรมชั้นสูงกว่า ซึ่งเป็นพื้นที่ของการสร้างไม่ใช่ทน 3. เพราะคุณกำลังถูกย้ายจากเส้นเวลากรรมไปสู่เส้นเวลาภารกิจ ใน Akashic Record เส้นเวลาชีวิตไม่เหมือนกัน มีสองประเภทใหญ่ 1. เส้นเวลากรรม เน้นบทเรียนความเจ็บปวด การปล่อยการรับผิดชอบความผิดพลาดเก่า เป็นเส้นเวลาที่ชีวิตวนลูปเดิมทั้งอารมณ์และเหตุการณ์ 2. เส้นเวลาภารกิจ เป็นเส้นทางที่วิญญาณใช้พลังสร้าง เน้นการเติบโตขยายผลลัพธ์ความสำเร็จการเป็นผู้นำ และการเปิดเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนระดับ จักรวาลจะดึงคุณออกจากเส้นเวลากรรม เพราะคุณเรียนพอแล้ว และสัญญาณการถูกดึงออกคือ อยู่ดีๆไม่อยากใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่อยากเล่นบทเหยื่ออีกแล้ว ไม่อยากแก้ปัญหาเดิมๆไม่อยากผูกพันกับใครที่ถ่วงชีวิต ไม่อยากใช้ชีวิตแบบต้องรอความรัก ไม่อยากเป็นคนในเรื่องราวเดิมอีกต่อไป มันคือจิตกำลังจะขยับเส้นเวลา และความรู้สึกอยากเริ่มใหม่ คือสัญญาณว่าคุณกำลังออกจากเส้นเวลากรรมและเข้าสู่เส้นเวลาภารกิจ 4. เพราะ Akashic Memory ของคุณถูกปลุกทำให้คุณจำเส้นทางแท้จริงได้อีกครั้ง Akashic Memory คือระลึกถึงความทรงจำที่เก็บไว้ในบันทึกอาคาชิก ใน Akashic Record มีหน่วยความจำที่ถูกล็อกอยู่ คล้ายฮาร์ดดิสก์ที่ไม่ได้เปิดใช้งาน เพราะระดับความหนาแน่นของจิตยังไม่ถึง เมื่อความถี่ของคุณสูงขึ้น หน่วยความจำชั้นลึกเหล่านี้จะถูกปลดล็อกเช่น ความเข้าใจว่าคุณเกิดมาทำอะไร ความรู้สึกว่าคุณสมควรอยู่บนเส้นทางที่ใหญ่กว่าเดิม ความรู้สึกว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อวนลูปเดิม ความมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ชีวิตของฉันอีกต่อไป ความชัดเจนว่าบางคนไม่ใช่ทางของคุณแล้ว ความรู้ว่าคุณต้องย้ายพื้นที่พลังงาน ผลคือความรู้สึกภายในจะถูกปลุกขึ้นมาตรงๆ รุนแรงกว่าความคิด หนักกว่าเหตุผล ชัดจนปฏิเสธไม่ได้ มันเหมือนเสียงที่บอกว่า เส้นทางนี้ไม่ใช่ของคุณแล้วกลับมาที่เส้นทางแท้ของวิญญาณ นี่คือเหตุผลที่อยู่ดีๆอยากเริ่มชีวิตใหม่ เพราะคุณกำลังจำตัวตนจริงของตัวเองได้อีกครั้ง 5. เพราะชั้นความถี่ของวิญญาณคุณกำลังเคลื่อนจาก ความหนาแน่นเดิมไปสู่ความหนาแน่นสูงขึ้น นี่คือระดับลึกที่สุด ในมิติอาคาชิก วิญญาณมีหลายความหนาแน่น ยิ่งความหนาแน่นต่ำ ยิ่งเต็มไปด้วย ความกลัว ความติดยึด ความกังวล ความเจ็บปวด ความยึดติดกับอดีต ความรู้สึกว่าตัวเองเล็ก ยิ่งความหนาแน่นสูง ยิ่งเต็มไปด้วย ความชัดเจน เสรีภาพ ความกล้าสร้าง ความเบา ความเป็นตัวเอง ความสามารถในการสร้างชีวิตใหม่ เมื่อวิญญาณกำลังจะข้ามไปสู่ความหนาแน่นที่สูงกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคือ ความรู้สึกอยากสลัดทุกอย่างออกจากชีวิต เหมือนงูที่ต้องลอกคราบ เหมือนเสือที่ต้องเดินออกจากถ้ำ เหมือนวิญญาณที่ต้องปล่อยความถ่วงทั้งหมดเพื่อบินสูงขึ้น นี่คือจุดที่คุณกำลังยืนอยู่ ความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่ จึงไม่ใช่อารมณ์ แต่คือสัญญาณการเปลี่ยนชั้นพลังงานของวิญญาณ สู่ความหนาแน่นที่สูงขึ้นกว่าเดิมหลายระดับ สรุปหัวใจสำคัญ ความรู้สึกอยากเริ่มชีวิตใหม่เกิดขึ้นเมื่อพลังงานเก่าของคุณหมดอายุ และจิตไม่สามารถแบกรับเส้นทางเดิมได้อีกต่อไป มันคือสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกกำลังผลักคุณออกจากพื้นที่เดิม เพื่อให้คุณกลับสู่เส้นทางที่แท้จริงของวิญญาณตัวเอง มันเกิดขึ้นเพราะตัวตนเก่ากำลังตายไป และตัวตนใหม่กำลังจะถือกำเนิดในระดับพลังงานที่สูงกว่าเดิมมาก ความรู้สึกนี้ไม่ใช่อารมณ์ชั่วคราว แต่เป็นรหัสเปลี่ยนเส้นเวลา ที่บอกว่าคุณกำลังเข้าสู่ชีวิตบทใหม่ที่คู่ควรกับความถี่ปัจจุบัน และมันคือการเรียกแบบเงียบๆจากจักรวาลว่าถึงเวลาแล้วชีวิตใหม่ของคุณรออยู่ข้างหน้า สุดท้าย หากเนื้อหาในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณสัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามอย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก หากคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่ดีร่วมกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามแล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาร่วมพัฒนาตัวเองและจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ